ขอในมือถือแล้วก็บอกว่าจะเดินทางมานี่
เฮ้ยพี่ เอาเหรอ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่ก็แค่ลองดูว่ามันจริงไหม
สามตัวตรงสามครั้งในอาทิตย์เดียว
เฮ้ย
เลื่อนเห็นในเฟซก็ขอในโทรศัพท์นั่นแหละ
ขอในโทรศัพท์เห็นในฝันเขาเป็นยังไง
เป็นเด็กอ้วนๆแล้วเขาก็ดึงมือหนูข้างนึงไปแล้วเขาก็เขียนใส่ให้หนูสามตัว
เด็กอ้วนๆด้วย เฮ้ย เฮ้ยอยากให้ได้เป็นแสน
ก็พูดเลยถ้าอยากให้พี่ไปก็ให้เป็นแสนนะพี่จะมา
อธิษฐานว่าขอให้ลูกหมดหนี้ลูกจะนำเงินมาถวาย ถ้าได้ดังเป้าที่ลูกตั้งใจไว้ ครั้งแรกก็ได้เลยแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งสวัสดีครับสายมูครับผมโก้สถานีความเชื่อฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เรียกว่าโด่งดังกันไปทั้งโลกออนไลน์ในขณะนี้กันละครับกับอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณที่มีพี่น้องสายมูสายศรัทธาพ่อแก่หลั่งไหลมาไหว้ขอพรถวายพานฟักทององค์ฤาษีพรหมเมธและน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงที่บังเกิดประสิทธิเมจนกลายเป็นกระแสทางความเชื่อด้วยการขอพรแบบออนไลน์และมีผู้ได้รับโชคลาภประสิทธิเมแบบทะลุมือถือกันมากมายนำสิ่งของมาถวายแก้บนกันอย่างไม่ขาดสาย
เมื่อคืนนี้ขอได้สามตัวตรง
ลอง ได้แล้ว
ได้แล้วสามตัวตรง
ขอที่ไหนขอตรงนี้หรือขอในมือถือ
ขอในมือถือแล้วก็บอกว่าจะเดินทางมานี่
เฮ้ยพี่ เอาเหรอ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่ก็แค่ลองดูว่ามันจริงไหม ลองดูได้จริงก็งงเหมือนกันนะได้
ลองของลองของ
สามตัวสาม
ลองของใช่
เหรอ
ตัวตรงสามครั้งในอาทิตย์เดียว
เฮ้ย
เลื่อนเห็นในเฟซก็ขอในโทรศัพท์นั่นแหละ
ขอในโทรศัพท์
พอเห็นเจ้าสัวก็เลยแบบตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าได้โชคก้อนใหญ่ถึงแสนจะมาน้ำแดงเก้าแพ็คกับของเล่นในคืนนั้นนะมีเด็กไปเรียกประเคาะประตูว่า
ในฝันนะ
พี่เรียกชื่อหนูก็เปิดประตูไปหนูก็ไม่พูดอะไร
เห็นในฝันเขาเป็นยังไง
เป็นเด็กอ้วนๆแล้วเขาก็ดึงมือหนูข้างนึงไปแล้วเขาก็เขียนใส่ให้หนูสามตัว
เด็กอ้วนๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วหนูก็ยืนงงอยู่แล้วเขาก็วิ่งหายไปเลยก็เลยหันหลังเข้าบ้านจะเดินเข้าบ้านแล้วก็ไปแบมือดูก็อ่ะก็มาซื้อสามตัวตรงก็
ก็คือได้